สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่สิบเอ็ดนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแล้วก็คลิปนี้ก็สิมาแจ้งข่าวเนาะพี่น้องพอดีปู่เล่าอ่าประสบอุบัติเหตุนะคะพี่น้องคะรถตกคลองนะคะพี่น้องคะนั่นแหละพี่น้องอ่าบัดนี้ปู่แล้วก็ฝันเกี่ยวกับรถของปู่เนี่ยที่ตกคลองนะคะพี่น้องคะแล้วก็ครูจันทรแล้วก็มา มีแนวทางมาฝากเม็ดเดียวคือกันนะคะซึ่งทะเบียนรถ ของปู่ที่เราฝันเห็นเนี่ยนะคะกับครูจันทรนี่มาตรงกันนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ มีเลขน้องแมวมาฝากพร้อม นะคะพี่น้องคะ เอาแนวทางของปู่มื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งและรวย สี่ห้าหกคุณเลยแค่นี้ผมเลยมันรักวัฒนธรรมครับสวัสดีเด้อ
ค่ะปู่กับนมัสการปู่ค่ะ
เออ เอาแนวทาง
แม่นค่ะปู่มาถามเบิ่งแนวทางค่ะ
อืม แนวทางก็เจ้า เอาน้องแมวมาเฮ็ดนี่แหละ
โอ้ค่ะปู่
อืมกับความผันคู่เดียวทอด
ค่ะ
อืม เอาน้องแมวมาเฮ็ด
ค่ะ
มันเฮ็ด บ่ได้แต่แต่หมู่หมู่บ้านหมู่ก้อนบ่ได้
ค่ะปู่
เออเจ้าคนละโยมตัวมาเมื่อติดขัดติดนั่นติดนี่ก็ตึงบ่ได้รับนี่นะ
ค่ะปู่ค่ะ
อืม เจ้าเราแล้ว
จ้า
นั่นน้องแมวน้องแมว
ค่ะ
น้องแมวทำผีขาบมาให้คนเลยเด้
ค่ะ
มันกินบางตัวมันกินเนี่ยตัวนี้มันกินเนี่ย
ค่ะ
ตามสี
ค่ะ
ควักเราขับมาแล้วควักไว้ไว้
ค่ะ
คนเลยว่า อามาสะพัดอามานี่คนบอกฟังว่า ค้าขายอันนี้ก็ดี
ค่ะ
เปิดโซ่เยี่ยงครับ
ค่ะ
เบิ่งหลวงปู่อยู่เบิ่งหลวงปู่ก็ว่า อันเบิ่งคลิป ศูนย์หกก็มีอยู่เพิ่น ก็เลยไปเบิ่งคลิปเพิ่นที่ที่เหลือเลยเอาหลวงปู่ก็ลงไว้ข้างนี้เลยซื้อ กลับไปกลับมาถืออยู่เพิ่น
ค่ะ
ก็ถืออยู่คนละห้าหมื่นอยู่
ค่ะโอ้ค่ะปู่
อืม คนละห้าหมื่นคนละหมื่นก็มีหลายคนในซุ่มมา
ค่ะ
ดีใจทุกคนแล้วเพิ่นถึงก็
ค่ะปู่คะ
เนี่ยก็งวดนี้เพิ่นเอาน้องแมวมาให้เฮ็ดนะ
ค่ะ
ก็แรงดีดี
ค่ะปู่
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าค่ะปู่คะ
เออศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า ข้างล่างนี่ มันเป็น มันมันมันเป็นสองตัว
ค่ะ
มันเป็นนี่มันเป็นนี่สองตัวมันเป็น หาก็เป็นเป็นหกหานี่แหละ
หกห้าค่ะ
ตัวตัวน้อยๆเกียร์เกียร์เป็นหกหามันเรียนเรียนได้ดีเนี่ย
ค่ะ
อืม แล้ว ศูนย์เจ็ดเก้า
ค่ะ
มันก็ความฝันคุณจันทร์
ค่ะ
ข่าวของเขา คุณจันทร์ แล้วก็ว่าความฝันเรา ได้หินนะเอาหินให้คนเอาหิน
ค่ะ
ก้อนหิน หินมาเฮ็ดก้อนเสาไหม
ค่ะ
ก้อนเสาที่หนึ่งเขาเอิ้น
ค่ะ
ที่หนึ่งเขา ก้อนหินเลยถามแล้วว่าที่จะได้ เอาหินแบบโบราณเตาแบบโบราณเลยกัน
ค่ะ
ฟื้นใจแบบว่าก้อนหินมาตั้งที่สามก้อน
ค่ะ
ว่าว่าเตาเตาสมัยตะกี้เป็นเตายังสี่เตาโบราณเลย บอกเล็กน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นเตาเป็นไม้เตาแบบนี้ นี่ใจดังไฟขึ้นมา หมอมาข้าง ดูเขาก็สุกดูว่าเตาโบราณ
ค่ะ
จนว่ามันบ่คันบ่มีคนที่บอกบ่มีคนที่สอนบ่ฮู้ได้เตาโบราณ
ค่ะบัว
เออ อีเรื่องอีเรื่องคนก็เอาเก่าหินอีเรื่องตะกี้ดังไฟตั้งเงี้ยนเนาะ
ค่ะบัว
มีไฟตั้งเงี้ยนนี่จะสุไปได้ก็เห็นผู้เฒ่าคนเราดังไฟตั้งเงี้ยนนี่เด้
ค่ะ
เฒ่าใจ นี่เขาตั้งเงี้ยนเด้ได้หนึ่งอยู่ล่าง หน้าหน้าแรงหน้าแรงค่อยหนึ่งอยู่ล่าง
ค่ะบัว
หน้าฝนนี่มีได้เงี้ยนนะ แต่ก่อนเป็นเฮ็ด แล้วถามว่าตัวไหนอ่ะ เราว่า หนึ่งเขา หนึ่งเขาแล้วก็เกี่ยว ก้อนหินสาม
ค่ะ
ก้อนมันม้วนเหมือน
ค่ะ
ตีให้ เจ็ด ศูนย์สามแล้ว
เจ็ดศูนย์สามค่ะ
เนี่ยเราตีให้เจ็ดศูนย์สาม
ค่ะ
เนี่ยตัวตัวเดียวตัวนี้ละเราให้ตัวเดียว ก็อย่างก้อน
ค่ะบัว
ตัวเจ็ดศูนย์สาม แต่เจ็ดเอาว่าเด้ตัวเก่ามันเนาะว่าสันเท่าไหร่
โอ้
มันเจ็ดกัน
ค่ะ
เจ็ดศูนย์หกหกเจ็ดศูนย์สาม
ค่ะ
เราตัวเก่า
ค่ะบัว
เขาบอกถ้าหยิบมาไปเจ็ดหกเจ็ดเก้าไปกันละกันเนาะเกี่ยวเอาลูก เราเรากี่กี่คู่ เจ็ด
หก
เจ็ดสามเห็นแล้วก็ของพูดดับหาเนี่ย
ค่ะ
ดับห้า มานี้ เรียกรถปูนี่ เอ่อเก้าสามศูนย์นะ
เก้าสามศูนย์ค่ะ
เออบอกกันนะ
เลขรถปู่นี่ ที่บ้านลงคลองปู่
เออถ้ามันลงกล้องอยู่ล่ะ
เออค่ะ เอฟซี
คือตอนตอนเป็นขับเป็นคิดน้ำมันก็คิดเออมันมีรถเรียนที่นั่นที่นี่ไอ้ม้ากันหรอก
ค่ะ
ตีขึ้นไปก็รับรับไป ขึ้นตีสองที่หานาที
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นตัวยกไม่เหี่ยวเรียกไม่เหี่ยวเลี้ยวไม่เหี่ยวเรียกแล้วแต่ว่าขึ้นตีสอง
ค่ะ
ก็ฝันเกี่ยวมันเด้
โอ้ เดี๋ยวตนมาปู่เนาะค่ะรถ
เออฝันเกี่ยวรถฝันฝันว่ามือไปไปนะไปลูกจากมัน
ค่ะ
ลูกกูอีหล่าไอ้มึงคือบ่ช่วยแล้วมึงให้ส่งกูในเด้อเว้ยฝันนะฝันเกี่ยวมันเลย
เออ
เกี่ยวเกี่ยวรถฝันเกี่ยวรถอยู่เด้
อืม ค่ะปู่
เข้าสามศูนย์เลย
ค่ะ
เข้าสามศูนย์เด็กรถกู
ค่ะ
ตัวนานี้ตัวไหนเนาะจำอะไรวะจำไม่ได้เก้าสามศูนย์ตัวเคยออกอยู่ดิ มันเคยออกเก้าศูนย์สามเนี่ย
ค่ะปู่
อืม มันเคยออก ลองเมืองในแอฟซีเนาะ เข้ากันนี่ดิ
ค่ะปู่
กับกับมัน ผู้จัดทอดเนี่ย
แม่นค่ะ
ก้อนหินกับมันมุ่นเราอ่ะเนาะสามก้อนสามก้อนเสา ข้างหัวเข่า มันเข่าเราเล่นเด็กเด็กเรา
ค่ะปู่คะ
เด็กรถปูนเก้าสามศูนย์
เออเรียกตัวรถเลยค่ะปู่
เออ เดี๋ยวพี่เอ้ยผมมีรถขี่ไปเกียร์มาแล้วที่หันมา
รถรถปู่เราลงโค้งลงอันค่อย
เออ
ลงตกคลองนะปู่
เออ ลงตรงข้องก็ดีตรงข้องกับว่ามันยังดอกกับไปเพิ่นโทรศัพท์มานี่แหละก็เรียนเรียนโทรศัพท์นี่โอ้แน่นอนนี่ดีเลยแป๊บเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ง่วงนอนอย่างเนี้ย
ค่ะ
แค่เพิ่นโทรมาปุ๊บมันก็ทางโค้งพอดีนะ เพราะแต่เอามือกดไปแล้วมันเก๊กๆๆๆๆเลยไหม
ค่ะ
ตำเสาไหมไปตำต้นมันเสียบ
โอ้
ถ่ายมันก็ตีตึ๊บเลยจังหวะ
ก็เลยตกคลองเลยติดปู่บัดนี้ค่ะปู่
เออ คลองมันมันมีน้ำเลยคลองน้ำน้ำเพิ่น คลองหน้าเพิ่นเป็นคลองน้อยๆเองดอกคลองนี้
ค่ะ
คลองเขาเต้นขำก็ได้นะ
โอ้
ทำไมหน้าล่ะลงให้หน้าล่ะ
ค่ะ
ลงด่างลง ต้นหัวเพิ่นนั่นล่ะ
อืม บัดนี้ปู่เป็นหยังหลายบ่คะบัดนี้คะปู่คะ
ก็บ่ได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็คัดเขียนน้อยเดียวเนี่ยคัดเขียน
ค่ะ
นวดยานวดนี่
ลดลงมื้อใดก็ปู่คะ
ก็เขา แต่ว่าย่ำมีเราหิวของหนักไม่ค่อยปวด
นั่นแหล้วโอ๊ยมันหน้าหนาวพร้อมเด้ปู่ปู่ลดลงมื้อใดคะ
ลดลงหมู่บ้าน
มื้อวานนี่บัดติคะ
วันที่วันที่สิบบ่
มื้อวานวันที่สิบค่ะปู่วันเด็ก
ว่า เออศูนย์มาแล้วศูนย์นี่วันนี้ศูนย์มาเนี่ยต้องเพิ่นศูนย์เป็นลักหน่อยก็ได้โอ้เดี๋ยวผมส่ง
ค่ะ
นะศูนย์ หนองเงี้ยศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
ค่ะ
เนาะ แต่จบไปล่ะ
พอดีค่ะปู่พอดีเวลาค่ะ
พอดเนี่ย ว่าหลังมีโยมโทรมา ย่ามันย่าคุยกับโยมก็เลยไปย่าว่างๆโมโทรมาเลย ตุ้มไปเลย
ค่ะ
ตุ้มจะหนึ่งโทรมาถามถึงห่วง เห็นรถลงหันขี่รถกายไปก็โทรมาย่ามันขึ้นก็โทรมาย่ามันแรกก็โทรมาหลวงปู่อยู่โรงพยาบาลบอกว่าท่าน
อืมนั่นแหละเขาก็เป็นห่วงล่ะปู่เอ้ย
ก็เลยว่าบ่หรือว่าอยู่โรงพยาบาลอยู่วัดนี่ละเฮ็ดอาหารหมานี่
ใครตัวปู่บ่บ่เป็นหยังค่ะเนาะปู่
ย่าเป็น ปู่ เออย่าขึ้นก็โทรมาสองทุ่มโทรมา หลายสาย
อืม ค่ะ
ซุ่มเอฟซีนะ
ค่ะปู่คะ
เอฟซีมันหน่อยๆเด้แถวตำบลปูนตำบลนาคา
ค่ะ
เอฟซีหลาย
ค่ะ
แถวสารคามเอฟซีมันหน่อยๆละ
ค่ะ
ครับ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ เอฟซีเบิ่งแล้วรวยเสียโลกเลย channel นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นละ ให้มีสุขภาพแข็งแรงโอ้เบิ่งแล้วๆนี่ สุขภาพนี่ผู้ใดบ่ผู้ใดบ่เป็นโรคเป็นไข้เป็นลาภประเสริฐดี
ค่ะ
เอ่อผู้นั่งสมาธิไป นั่งเบิ่งเวทนานั่งเบิ่งสัญญานั่งเบิ่งสังขารวิญญาณนั่งเบิ่งรูป รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเบิ่งสังขารอยู่ของเบิ่งไปเบิ่งไป
ค่ะ
ก่อนเพื่ออะไรก็เห็นทาเจ็บทาปวดทาอย่างโอ้มันบ่มีความสุขเลย สมัยนี้เจ้าว่า เจ้าว่าสวนเข้ายังว่ามัน สวนเข้าหลายเลยสมัยแต่ก่อนมันเคยมีแต่สมัยนี้เคยมีแต่ สวนเข้าหลายเลยเนาะ
ส่วนเข้าแบบไหนคะปู่
เข้าก็คือสายยางสายน้ำยางน้ำเกียร์น้ำยัก
โอ้
สารพัดเลย ยิ่งบาดเลย
โอ้โอ้ค่ะปู่คะ
สายเสียกวันกล้วยล่ะสวนเข้าสวนยังไปกัน
ค่ะ
เออผู้มือนี่ หลักผู้ใดเป็นมอเป็นโลกเป็นไฟเป็นลาภเป็นเกิดไหน ที่ความสุขความเจริญเนี่ยคุณพระอรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองญาติโยม ทรงสุขพ้นหมันได้ปีไม่ละเด้อ
ค่ะ
ทุกคนแต่ทางปลอดภัย
ค่ะปู่
ทางเดินทางปลอดภัยมีความเจริญเหมือนกัน ขอบคุณหลายๆที่เด้อญาติโยม
ค่ะ
หมู่ได้บางทีมีกดไลค์กดแชร์กูก็ติดตามให้เบิ่งแล้วรวยเกี่ยวของแค่แนวนั่นเดี๋ยวนี้ บ่ได้รูปปูบ่ได้ลงบ่ได้ถ่าย รถปูฮะ
ค่ะ
เออ
ค่ะปู่
ผู้ใดบอก บริจาคว่ารถรถไม่ว่าอย่างนี้เด้อบัดนี้
ปู่บ่มีรถขับแล้วเด้พี่น้อง
ท่านเรียน
ปู่รถลงคลอง
ว่าหมื่นราคาหมื่น หมื่นเก้านี่ก็มี
อืม ค่ะปู่
หมื่นเก้าหมื่นหนึ่งสองหมื่นเก้า
พ่อได้ใส่เนาะปู่ขับไปขับมาบิณฑบาตเนาะค่ะปู่
พ่อได้ เออพ่อได้ยินละ
ค่ะ
ตาตาว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วสิเว้าสู่เอฟ
เอาจะเล่น
ซี เพิ่นฟังกันดอกค่ะปู่
จะเล่น เออ
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะ
จะเล่นก่อนเลย
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องครับวันนี้ปู่เรามีอ่าแนวทางเลขน้องแมวแล้วก็ครูจันทรแล้วก็ความฝันของปู่ที่ฝันเกี่ยวกับรถนะคะที่อ่าตกคลองนะคะรถของปู่เนี่ยที่ ประสบอุบัติเหตุนะคะพี่น้องคะเอาเลขน้องแมวนะคะศูนย์เจ็ดเก้านะคะศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็หกห้าครูจันทรมาบอกเม็ดเดียวมื้อนี้เจ็ดศูนย์สามส่วนทะเบียนรถของปู่เนี่ยนะคะเล่าฝันเห็นรถที่พาปู่เล่าลงคลองเนี่ยพี่น้องคะเก้าสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสี่ตัวปู่เราจำตัวทั้งหน้าบ่ได้เราจำได้ตัวทั้งหลังเนี่ยเก้าสามศูนย์นะคะพี่น้องเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะอ่าแอดก็มีเบอร์โทรของปู่ เขียนไว้ข้างล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้พี่น้องอ่า เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะหาเทียมี เอฟ ซี นะคะอยากโทรไปหาปู่โทรไปถามข่าวปู่นะคะพี่น้องคะเพราะว่าอ่าแอดโทรหาปู่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะพี่น้องแอดรู้เรื่องว่าปู่รถลงแต่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเมื่อวานนี่รู้สึกว่าปู่เราสิยุ่งๆแน่จังหน่อยเนาะพี่น้องทั้งรถตกคลองเออแล้วก็ให้คนขึ้นไปยกขึ้นมาน่ะนะพี่น้องคะแล้วก็เอาไปอู่ซ่อมเนาะแล้วก็มีพระเจ้าไทบ้านไทบ้านที่ลูกข้าวลูกข้าวเพิ่นก็มาหาปู่อยู่วัดจังซี่นะคะพี่น้องคะเออกะก็เลยยากในจังหน่อยทั้งปู่เรารถลงเราก็ใจใจบ่ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะแอดก็เลยอ่าบ่ทันได้อยากรบกวนปู่นะพี่น้องแอดรู้ข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะปู่เรา รถลงคลองพี่น้องเอ้ย จังได๋บุพี่น้อง <laughs> ไปเบรก รู้สึกว่าแอดถามปู่หมู่บ้านนี่แอดถามว่าปู่ค่าได้เบรกรู้สึกว่าเจ้าของเหยียบเบรกบ่ปู่แล้ว แบบว่ามันมันสั่นเนาะพี่น้องขณะที่เกิดอ่าอุบัติเหตุเนี่ยมันสั่นเนาะพี่น้องเฮาก็คิดอิหยังก็บ่บ่ได้รู้สึกว่าปู่เราสิ บ่ได้เหยียบเบรกซะแม้พี่น้อง ไปเบรกพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> เสาไฟเป็นผู้เบรกให้พี่น้องคะปู่เราบ่ได้เบรก รู้สึกว่าปู่เราบ่ได้เหยียบเบรกคือ คือตอนนั้นคือว่ามันสั่นน่ะพี่น้อง แล้วมันก็ปึ๊บลงไปเลยนะพี่น้องคะเออแอดเข้าใจอยู่พี่น้องแอดเคยเคยแบบนี้อยู่พี่น้องแต่ว่าแอดบ่เคยลงคลองนะบ่เคยลงคลองแต่ว่าเพียงแต่ว่าเคยขี่ตัวเอ้ยเฮาขี่ไปซ่านี่ล่ะพี่น้องคะตาบ่ได้เบิ่งทางนี่พี่น้องเออรถไปเสียบเข้าต้นไม้พุ่นน่ะโอ้ยนั่นล่ะพี่น้องคะแต่ว่าเมื่อวานนี้แอดถามปู่ปู่บ่ทันได้เจ็บคิงปานใดมื้อนี้รู้สึกว่าปู่เราเจ็บคิงแล้วนะคะพี่น้องคะก็สิเจ็บคิงแล้วพี่น้องอากาศหนาวพร้อมแล้วปู่เราก็ ก็เฒ่าแล้วเนาะหกสิบแล้วนะคะพี่น้องคะเราก็ก็สิเจ็บนี่ล่ะพี่น้องคะแต่ว่ารถเนี่ยเขาเอาไปอู้แล้วพี่น้องคะเอาไปอู้แล้ว เอาไปอู้แล้วก็สิหนักอยู่รถนี่หนักหนักเลยค่ะพี่น้องคะหนักเลยถ้าซ่อมออกมานี่ก็ก็สิหลายบาทปู่แล้วก็ ก็สิบ่มีเงินไปเอาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ผู้อันไทบ้านเพิ่นก็ให้เอาอัน เอารถซาเล้งมาให้ปู่เราใส่ก่อนน่ะนะคะพี่น้องคะเพราะว่า จากวัดปู่นี่เราออกไปบิณฑบาตนี่ไกลเดิพี่น้องมันต้องใส่รถ ต้องขี่ก็ต้องขับรถออกไปนะพี่น้องคะเออฮะล่ะก็เลยปู่เราก็เลย อ่าสิแบบว่า ลำบากอยู่จักหน่อยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะผู้ใดนะคะปู่ปู่เราก็อยากได้รถใส่เนาะพี่น้องเนาะปู่เราก็อยากได้รถใส่ค่ะพี่น้องคะอือ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะอ่า อยากโทรไปหาปู่นี่นะถามมันนี่ล่ะพี่น้องโทรไปหาปู่ได้แอดก็เขียนเบอร์โทรปู่ไว้ให้นะคะพี่น้องคะฮะล่ะพี่น้องคะเออปู่เราก็ ตกใจอยู่รถ รถคันนี้ปู่เราก็ซื้อว่าท่านได้หมดงวดเท่านี้พี่น้องอือแล้วเหลืออยู่ปู่เราบอกเหลืออยู่ หกพัน นี่แหละพี่น้องคะเออเหลืออยู่ที่ซื้อมาเนี่ยพี่น้องแล้วเอารถคันเก่าของเราเนี่ยไปเทิร์นกับรถคันนี้บัดนี้รถคันนี้กับบ่ทันได้ บ่ทันได้หมดงวดบ่ทันหมายถึงว่าเพิ่นให้ผ่อนซื้อนำชาวบ้านจังซี่พี่น้องค่ะเออเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้เร่งหยังดอกแต่ว่าปู่เราเหลือยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ หกพัน ว่าซั่นพี่น้องอืมบัดนี้รถก็เลยมาประสบประสบอุบัติเหตุจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนั้นปู่เราก็สิ มีกิจนิมนต์เนาะพี่น้องปู่เรามีกิจนิมนต์นะคะก็เลยฟ้าวซั่นนี้พี่น้องเออออกออกจากวัดซ่าหันนะพี่น้องคะแล้วก็มีกิจนิมนต์แล้วก็มีอาจารย์ท่านนึงเพิ่นก็โทรมาถามว่าปู่ถึงได้แล้วบัดนี้ปู่เราก็เลยอ่าก้มลงไปปัดโทรศัพท์สิรับจังซี่นะพี่น้องคะเออเสี้ยววินาที เสี้ยววินาทีก็เลยตึกๆๆลงไปเลย เสาไฟฟ้าเบรกอย่างเดียวพี่น้องคะเออเสาไฟฟ้าเป็นผู้เบรกให้ฮะละพี่น้องคะก็เลยส่งข่าวส่งข่าวปู่ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้ออ่าข่าวที่ปู่เราลดลงเนี่ยแอดรู้แต่เมื่อวานนี่นะคะพี่น้องคะรู้แต่เมื่อวานนี่เนาะอ่าไทบ้านที่เพิ่นอยู่ใกล้ปู่นี่เพิ่นถ้าอ่าที่เพิ่นรู้ว่าปู่ประอ่าประสบอุบัติเหตุรถลงนี่เพิ่นก็พากันมาหาปู่หลายคนอยู่พี่น้องมาถาม ข่าวปู่เราอยู่ค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะพี่น้องก็เลยส่งข่าวส่งข่าวให้พี่น้องเฮาอ่าได้รู้เนาะพี่น้องเนาะเอาก็มีประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทางของปู่ยาเทวดาพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่บ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี